ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วก็ระเบิดเถิดเทิงระเบิดหนากันเลยทีเดียวในประเภทของเรือ5ฝีพายหญิงในรอบชิงชนะเลิศต่างคนต่างตีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันต่างคนต่างสี่ลูกสี่หลำสี่ลูกสี่หลำเป็นใครหนอเป็นใครหนอบอกว่าฝั่งอันนี้น้ำเรือดีลำปางควบคู่มาทางด้านภูเจริญภูเจริญสมุทรปราการหรือว่าอ่างทองไล่บี้ไล่จี้ไล่ตีไล่บี้ไล่ตีมาแล้
มาไม่มาไม่รู้แต่ตรงนี้ลูกที่4อ่างทองดูแล้วไม่มีมานะจ๊ะลูกที่3ภูเจริญลูกที่3ภูเจริญลูกที่4อ่างทองไม่มีสมุทรปราการลูกที่5ลูกที่6สวเชียงใหม่และลูกสุดท้ายภูพิงทางด้านนู้นตอนนี้จี้จี้หนีหนีกันหรือไม่ยังไม่รู้เลยจ้า
ว เอาเลยไล่บี้ไล่จีไล่บี้ไล่จีเสื้อสีบัวเสื้อสีบัวแรงแรงแซงมาแรงแรงแซงมาแล้วก็ไหลเรือพวดเข้า เส้นชัยใครกันบ้างก็ไม่รู้
ก็น่าจะเป็นลูกที่3ครับเพราะว่ามีดอกไม้อาจจะเสียดนิดนึง
ออกมาแล้วออกมาแล้วจริงๆซะด้วยตอนนี้หน้ากระดานกันออกมาแล้ว6ลูก6ละเต็มสนกันเลยจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้กำลังจะลอดใต้สะพานที่6ตังออกมายังดูไม่ออกใครจะอยู่หรือใครจะนำนะจ๊ะพี่จ๋า
เอาแล้วในรอบชิงชนะเลิศในช่วงนี้เป็นการเอาเรือหกลูกหกลำเลียงหน้ากระดานกันมาบอกว่าไม่ธรรมดาธรรมดานนทบุรีมงคลไปที่สุพรรณบุรีราชนาวีสมุทรปราการนนทบุรีอีกหนึ่งลำบอกว่าขนาดข้างต่างคนต่างตีต่างคนต่างต่างคนต่างฟ้าต่างคนต่างหัวต่างคนต่างย้ำต่างคนต่างยี่ไล่บี้ไล่หนีตะเลิดตะเบิด
เอาเลยเหมือนกองเรือรบเรียกว่าประจันบานเรียกว่าติดดาบประจันบานวิ่งเข้าหากันเลยวิ่งสวนกันเลยใครดีใครอยู่แม่ให้หมาใส่กันหมดต่างคนต่างก้มหน้าก้มหน้าก้มตาต่างคนต่างตีต่างคนต่างยี่ต่างคนต่างสับใส่เกียร์3เกียร์4เกียร์7เกียร์6เกียร์7เกียร์8เรียกว่าผิดความร่วมไม่เกรงกลัวตำรวจจราจรเบอร์3งานเลยเรียกว่าต่างคนต่างวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเบอร์3เบอร์2เบอร์3 เบอร์3
เปิด เบอร์2 เบอร์2
เบอร์3
เบอร์6เบอร์3เบอร์ 4 เบอร์ 1
6 เว้ย 6 ไป
พวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยโอ้โห6 โล6ลำเลียงหน้ากระดานกันมาโอ้โหบอกไม่ได้มันเหลือเกิน
โอ้โหรู้แต่ว่าเบอร์6มาแล้วก่อนนะอันดับหนึ่งอะ หนึ่งเบาหนึ่งเบาหกเบา เหรียญทองได้แก่แม่ สมศักดิ์ศรีสมฝีมือครับนนทบุรีครับไอ้รถเฟียตพิฆา แต่ที่เหลืออีก5ลำเนี่ยดูทีวีกอแล้วกออีกชนะกันประมาณปลายหัวนม ไม่ใช่หัวนมธรรมดานะ
เป็นหัวนมอะไรอาจารย์
หัวนมบดบอดด้วย
นิดเดียวจริงๆ
เหรียญเงินได้แก่เรือ
แก เรือ
เด็กหนุ่มจากสมุทรปราการโรงเรียนเปล่ง วิทยารามครับ เหรียญทองแดงได้แก่เรือ
เรือ เรือ
ราชน วี
ไอ้ยะ
นี้ออกมาแล้วเรือคยักหนึ่งคนเยาวชนชายในรอบชิงชนะเลิศประกอบไปด้วยราชนาวี2ราชนาวี1หูเจริญ1จังหวัดลำปางและศูนย์พระลำปางและเรือสุดท้ายสุรนารีเจ้า6ลูก6ลำออกมากันแล้วตอนนี้ลอดใต้สะพานสมุทรตามมาเป็นที่เรียบร้อยจ้า
เอาเลยมาดูที่ว่าการชิงเหรียญทองในรุ่นของหนูเยาวชนจะเป็นใครหนอดูว่าทางด้านของลำปางในนามของชัดกมลมณีจากว่าเล่นแรงแซงมาเรือขาวเว้ยชัดกมลเรือขาวชัดกมลเรือขาวเล่นแรงแซงมากันทางด้านเรือหมายเลข3นั่นคือภูเจริญในนามของณัฐวุฒิแก้วศรีณัฐวุฒิได้เปิดไว้ณัฐวุฒิได้เปิดจะชิงเหรียญทองทางด้านชัดกมลได้หรือเปล่าชัดกมลจะโดนกระชากหรือเปล่ากระชากหรือเปล่ากระชากไหมกระชากไหมกระชากไหมเพื่อเข้าเส้นชัยแซงทางด้านของชัดกมลไม่ทันนะจ๊ะ
เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการไม่รอช้าครับยกธงให้เหรียญทองได้แก่จังหวัดลำปาง เหรียญเงินได้แก่ภูเจริญ1ครับและเหรียญทองแดงได้แก่ราชนาวี1ครับ
ใครสั่งลูกชิ้นเนื้อสด
เข้าสู่รายการถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ต SMM แล้วเว้ยแล้วก็ในเมื่อเข้าสู่ถ่ายทอดสดก็เจอในประเภทเรือแคนู2คนชายรอบชิงชนะเลิศ
เอาเลยบอกว่าถ่ายทอดสดทางด้านของ SMM TV อยู่ตอนนี้บอกว่ายิงตรงดูท่านผู้ชมเอาเลยกันดูการแข่งขันในประเภทการแข่งหนู2คนในรุ่นของชายทั่วไปชายใหญ่และชิงชนะเลิศกรุงเทพมหานครสถาบันพระราชเชียงใหม่หมอเชียงใหม่ราชนาวีภูเจริญราชนาวีต่างคนต่างตีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเลยบอกว่าลูกที่สี่เหลือดีราชนาวีในนามของธรรมรัตน์ก็ผ่านนุเดชเร่งแรงแซงมาแล้ว
เอาละเว้ยในนามของราชนาวีเก่งใหญ่เรียกว่าคว้า11เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติลงประกบคู่กับไอ้นมละหนองดูที่ว่าไอ้นมละหนองประตูหอมในนามของพานุเดชเพชรพิฆาเอาเลยต่างบิ๊กมาบิ๊กมาเริ่มนี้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 เข้าเส้นชัยคว้าเหรียญทองแสงหนีเพื่อ
เข้าเส้นชัยเรียบร้อยจ้า
เรียบร้อย
หยิบเหรียญทองให้อีกแล้วครับ
ไป
โอ้โหนี่สุดยอด สุดยอดเลยครับสำหรับราชนาวีถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ประสบความสำเร็จครับ
หญิงทั่วไปแล้วว่าหญิงใหญ่นี่เองในรอบชิงชนะเลิศบอกว่าไหนเที่ยวนี้เป็นประเภทของเหลือคุกเข่าพายประเภทหญิงคุกเข่าข้างไหนข้างหนึ่งบอกว่าเอาเลี้ยงหน้ากระดานกันมา5ลูก5หลำราชนาวีภูเจริญอ่างทองราชนาวีแล้วก็ราชนาวีดูที่ว่าราชนาวีในนามของโค้ชบอยบอกว่าหมายมั่นปั้นมือทางด้านของนัทธิดาสมเจตว่าสิริจิตอ่อนน้อมจากอ่างทองบอกว่ามาปีนี้มาดีเหลือเกินมาดีเหลือเกินในนามของโค้ชพีมะโคโลราโดบอกว่ามาเที่ยวนี้จะขอแรงแซงหนีได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยในอดีตผู้หญิงไม่มีโอกาสได้พายเรือแคนูแต่ว่าตอนนี้ทางสมาคมนั้นเปิดโอกาสแล้วไปดูที่ว่าเรือแคนูหญิงใครจะดีใครจะอยู่เป็นการเจอกันระหว่างภูเจริญอ่างทองแล้วก็ราชนาวีไว้ต่างคนต่างวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาใครจะหยิบเหรียญทองให้กับประเภทเรือแคนูตอนนี้ต่างคนต่างทีมบวชกันมาทีมบวชมาเรือเบอร์3เรือเบอร์3ได้แก่ภูเจริญอ่างทองตามมาติดแล้วก็ทางด้านราชนาวีใส่เสื้อสีขาวกำลังบดบี้ขยี้ก้มหน้าก้มตาตามมาจะตามทันไม่ทันเพราะตอนนี้เป็นการแข่งกันระหว่างภูเจริญอ่างทอง
ภูเจริญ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 
อ่างทอง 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 อ่างทอง
เจริญเพื่อเข้าเส้นชั
หัวเข้าเส้นชัย
ย
ครับและลำดับต่อไปนะครับเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลในการแข่งขันเรือคายัก1คนเยาวชนชาย200
เรียบร้อย
เมตรรอบชิงชนะเลิศครับ
ในเรื่องของเรือคายักเรือแคนูตอนนี้ขับเคี่ยวเหรียญถ้วยรวมที่จะของถ้วยรวมในประเภทเรือคายักแคนูระหว่างสองชมรมใหญ่นั่นคือชมรมราชนาวีกับชมรมภูเจริญ ตอนนี้ราชนาวีทำไว้11เหรียญทอง ภูเจริญทำไว้9เหรียญทองครับ
จ้า
ออกมาแล้วจริงๆด้วยเจ้าประเภทเรือคายักหนึ่งคน หญิงล้วนในรอบชิงชนะเลิศประกอบไปด้วยหมอเชียงใหม่1อยู่รุ่นที่2ภูเจริญอยู่รุ่นที่3กรุงเทพมหานครอยู่รุ่นที่2และรุ่นสุดท้ายรุ่นที่5ภูเจริญ2จะออกมาลอดใต้สะพาน11ตันมาแล้วจ้า
เอา เลยเว้ยมาในเที่ยวนี้มาดูที่ว่าในนามของกรุงเทพมหานครในนามของพัฒนาภูสถานบอกว่าเจ้าของเหรียญทองในกีฬาที่ว่าสนามสองที่ผ่านมาที่กาญจนบุรีดูว่าในเที่ยวนี้จะคว้าเหรียญได้หรือไม่ได้ว่าชยานินจากภูเจริญบอกว่าไม่ธรรมดากับคุณนัทหัวสัตว์จากเชียงใหม่แล้วก็บุษรินสุขแก้ววันนี้อิ๋วยิงเล่นยิงเตี้ยยิงเล่นยิงตีเร่งแรงแซงมาเร่งแรงแซงมาในลูกที่สี่นั้นพัฒนายังนำอยู่พัฒนายังนำอยู่พัฒนายังนำอยู่แต่ว่าลูกสองลูกสามเร่งแรงเว้ยลูกสองในนามของชยานินเสียมาดูกับบุษรินสุขแก้วเร่งแรงแซงมาเร่งแรงจะแซง
โอ้ ยอิ๋วจะแซงชยานินไว้อิ๋วไว้แซงไม่แซงแซงไม่แซงแซงไม่แซงพูดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยแซงไหม
แซง โอม ต่อไปรายการแข่งตรงนี้เลย
ครั้งหนึ่งมาถึงรุ่นไหนว่าจะไม่ได้อะ
นี่นอกจากเรือคายักจะห้ำหั่นกันแล้วเนาะ
เรือยาวก็ใช้ย่อยอาจารย์
โอ้โห เป็นการแย่งถ้วยรวมกันระหว่างราชนาวีกับเรือเมืองน่าน
ขอสกอร์ล่าสุดตอนนี้
เรือเมืองน่านนำอยู่ครับ5เหรียญทอง
ไอ้ยา
ราชนาวีอยู่4เหรียญทอง
ไอ้ยา
แต่อย่าลืมนะ ว่าประเภทเรือพายระยะนี้ราชนาวียังมี
ใช่
ไอ้โกงกางเกงแดงประเภท5ใบพาย
ตอนนั้นยังไม่พอยังมีเรือยาวใหญ่ใหญ่ยาว
ยังมีเรือมนุษย์กบอบเรียกว่าสุดยอดทหารชั้นดีกองทัพเรือ
ใช่
แต่เรือเมืองน่านนี่ถือว่าเด่นในเรื่องของเยาวชน
ไอ้ยะ
ก็ยังเรือแม่ป้อมของเยาวชนน่านอีกนะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
แล้วก็ยังมีเรือ10 ฝีพายน่านก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู
โอ้โหถือว่าเข็มขยอก็น่าดูแล้วตอนเนี้ย
่ บอกว่าตอนนี้
ใครพลาด
โดนเสียบ
ใครพลาด
โดนเสียบ
โอ้โห ต้องโฆษกไม่พูดถึงสมุทรปราการได้ยังไงออกมาเลย ออกมาจริงๆซะด้วยเอาไว้ตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างมีเท่าไหร่พ่อแม่มาใส่กันคนเราดีว่าคนละบัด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 แยกกันไปแลกไปแลกมาแลกไปแลกมาใส่หมดเลยว่าตอนนี้ก้มหน้าก้มตาไม่มีเกณฑ์ตัวศักดิ์ศรีมันมีใครแล้วว่าตอนนี้ไอ้จะเก่งกาจจะทำมาได้คนต่างคนต่างไปต่างตัวต่างที่คือที่ต่างคนต่างสับต่างล้วงควักมาเลย
เอาเลยเลยแต่คนตั้งงานแต่คนตั้งฟันหนากระตุยกันมาแล้วเนี่ยหนาเขาหัวหมาทำหน้าจะตายกันไม่ได้เพราะไม่ให้หมาตัวไหนใส่กันเต็มที่หนักเต็มลำน้ำบอกว่าหมาในเที่ยวนี้ราชนาวีในหนาคนต้องแม่ ประตูของกองทัพเรือจะโดนกระชากกระชากกระชากเลยเว้ย
เอาแล้วว่าจะโดนกระชากกระชากขันแล้วไม่จะมาดูทองมาดูทองเจอผู้เจริญลูกสองไว้ผู้เจริญใส่เสื้อสีชมพูมาดูทองหนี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 ผู้เจริญวิ่ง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 เข้าเส้นชัย
นี่ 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 นี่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 เส้นชัย
แม่ มา บะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยาว้าวแล้วครับกรรมการไม่รอช้ายกธงให้เหรียญทองได้แก่ทีมเรือใส่เสื้อสีขาวนั่นก็คือราชนาวี เหรียญเงินได้แก่ทีมเรือที่ใส่เสื้อสีชมพูนั่นก็คือภูเจริญ ส่วนเหรียญทองแดงคอยสักขี้
ครู ออกมาแล้วออกมาแล้วจริงๆตอนนี้ออกมาแล้วจริงๆซะด้วยก็ใต้สะพาน16 ตันมากันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ดานหน้าเป็นหน้ากระดานออกมากันเลยตั้ง6ลูก6ลำเอา7ลูก7ลำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
เอาละดูครับจับตาดูในเรื่องที่ให้นะเพราะร้านนะสุภาเกหาบอกว่าเป็นเจ้าของเหรียญทองในสนามที่แล้วที่ผ่านมาที่กาญจนบุรีเมื่อวานในเที่ยวนี้ จะทำเหรียญทองได้หรือไม่ได้เพราะว่ามีหมายเลขตามเนตผมบอกว่าไม่ธรรมดาธรรมดาดูว่าจะไล่เบียดไล่จี้จากศูนย์เชียงใหม่กับธัญลักษณ์เอิญทัใจจากเชียงใหม่จะไล่บี้ไล่จี้ไล่จี้ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอยู่ยังไงก็ไม่รู้แต่สนามที่แล้วได้เหรียญอะไรมาไม่รู้แต่มาดูสนามนี้ว่าใครจะเป็นผู้กำใช้เหรียญทองเหรียญทองไปนะจ๊ะ
เอาเลยหลานนาโดจี้เลยหลานนาโดจี้จากเชียงใหม่เลยนะพวกมานิตาเปิดเลยมานิตาเปิดพอตลาดจี้พอตลาดจี้ส่งมาส่งมาส่งมา
พูดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย แหมเอาเลยมาดูด้วยว่าลูกที่สองพอจลัดแย้มประเสริฐดีมาไล่บี้ช่วง50 เมตรสุดท้ายจะทันหรือเปล่าปุ๊บก็มีบอกว่าเมื่อเราว่ายี่ห้อแอปเปิลด้วยมาดูด้วยว่าตอนไหนตอนนี้อะไรไปเล่นการแข่งขันในเพื่อนลงเรือแคนโนในรุ่นชายทั่วไปจริงนะราชภูเจริญราชนาวี2ลำสลามราชเชียงใหม่หมอชอแล้วก็ราชนาวี5ลูก5ลำเลียงหน้ากระดาษกันมา7ลูก7ลำมาพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันเดียวแต่หมอมเห็นเรือแล้วนั่นเรือเบอร์5นั่นมันลูกสวรรค์นำมานี่ว่า
เมืองเชียงใหม่รุ่งสวรรค์นำมาด้วยแล้วก็พูดเข้าเส้นชัยตักไม่ดัง
ดังครับแม่แต่เสียงคนดูเยอะ แม่เผลอแป๊บเดียวบอกแล้วระยะ200 เมตรนี่
บอกแล้วระยะพริบตาเดียวก็ถึงเส้นชัย
โอ้เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ครับเมื่อสักครู่นี้
และใครเข้าเรา
เก่งเล็กครับ
ลุงสวรรค์สวนสัน
เจ้าของทรงผมทรมานใจสาว
โอ้ยไทยสาวที่ไหนล่ะ ทรงผมทรมานคุณกิ่งอ้าไอ้กิ่งอ้อ
โอ้ผิด
ออกมาแล้วออกมาแล้วจ้าเอาไว้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเปิดในบ้านกรรมการตีหลังปัดทองยิงปืนขึ้นฟ้าเฉียวหัวจ่ารีบบอกว่าออกมาแล้วจริงๆเดี๋ยวนี้ต่างคนก็ต่างเปิดไปมาดูที่ว่าจะเป็นเหรียญระหว่างวัดกันระหว่างเมืองน่านกับทางนอกราชนาวีราชนาวีตีหนีขึ้นมาแต่ว่าเมืองน่านว่าไงเมืองน่านจะหนีรอดปลอดภัยมาตอนนี้ราชนาวีเริ่มเป๋ไปแต่ว่าทางด้านใส่เสื้อสีเขียวจามิกากำลังว่าปีขยี้ตีหนีขึ้นมาทางด้านพิจิตรนาวาพิจิตรนาวาว่ายังไงพิจิตรนาวาเปิดหนีดันต้มเปิดหนีโคตรลิงสั่ง ลุย
เอาเลยเรือราชนาวีมาในเที่ยวนี้เองเล่เท่หรือเปล่าว่าเอาเลยเรือนี้ไม่ธรรมดาวงกลไล่บี้ไล่จี้สมุทรปราการก็มาเหลือหน้าก็มาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยหมาจริงหรือไม่เพราะตอนนี้ต่างคนต่างบี้นะว่าพิจิตรพิจิตรพิจิตรราชนาวีพิจิตร
ราชนาวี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 
พิจิตร พิจิตรพิจิตรพิจิตรพวก
ราชนาวีเข้าเส้นชัย
โอ้ โอ้โอ้ย
เอาละครับสำหรับการประกาศรางวัล เรือคายัก1คนเยาวชนหญิงนะครับระยะ200 เมตรรอบชิงชนะเลิศนะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณกมลศรีสุขนะครับหัวหน้ากองธุรการเขื่อนภูมิพลให้เกียรติขึ้นมอบเหรียญนะครับ
ท้ายสุดครับอาจารย์ตุ้มบอกแล้วพอร้องเพลง ร้องเพลงเกี่ยวกับพิจิตรทีไร อาจารย์ตุ้มแผงฤทธิ์ทุกทีคว้าเหรียญทองไปครองก็เป็นว่าราชนาวีคว้าเงินไปครองครับอ่างทองคว้าเหรียญทองแดงตัว สมุทรปราการโคจรมาเจอกับสถาบันพละศึกษาเชียงใหม่ภูพิงค์และก็ภูเจริญออกมาเลย
เอาเลยในเมื่อกรรมการบอกว่าตีลำพระผมบอกตายบอกว่าไม่มีท้องไม่มีฟ้องไม่มีฝาเลยเที่ยวนี้บอกว่าต่างคนต่างตีต่างคนต่างต่างคนต่างฟันต่างคนต่างหัวว่ามันเป็นการชิงชัยเหรียญทองระยะสั้นจะพูดว่า200 เมตรเรือเขินน้ำเรือเขินน้ำเรือกระพริบตาไม่ได้กระพริบตาเรือเข้าเส้นชัยต่างคนต่างตีพี่มาเลย
เอาละเว้ยปีกันมาเรียกว่าหัวสั่นหัวขอเลยว่าพลิกไปพลิกมามันวิ่งยังไม่ส่งเลยต่างคนต่างวิ่งมาดูที่ว่าหัวเรือแหวกน้ำมาปูนตลบเรียกว่าประทูในตลาดสามเงายังหนีออกนอกแข่งแล้วอยู่ไม่ได้เพราะหัวเรือทางด้านรูปประการกับทางด้านภูพิงเชียงใหม่แล้วก็ทางด้านภูเจริญแล้วก็บี้กันมากับสถาบันศึกษาเชียงใหม่หัวเรือยังเสมออยู่
เอาเลยเลยหัวเลยสมองเขาอยู่ในระยะชักกันแล้วระยะชักกันแล้วก็ไม่ยอมกันเลยไม่ยอมกันเลยเรือดีพูดจะเลยบอกว่าเรื่องแรงแซงมาเรื่องแรงแซงมาบอกว่าเรือภูพิงบี้เลย
เอาละเว้ยภูเจริญฝั่งโน้นเริ่มคุณแล้วเรือม่วงเรือแดงเรือม่วงเรือแดงเรือเขียวไม่เกี่ยวเว้ยเรือม่วงเรือแดง
เรือแดง เรือม่วง
เรือแดง
เรือม่วง
แดง
เรือม่วงแดง
แดง แดง
ม่วง
แดง
ม่วง
แดงแดง
ม่วง ม่วง
แดง
ม่วงหัว
โอ้โห
เข้าเส้นชัย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูสิว่าฝั่งกระด้านนี้เหลือเดชสมุทรปราการ เร่งเครื่องแรงฟอร์ดเรนเจอร์โฟวีซุปเปอร์แคท2005เทอร์โบ จะทันหรือเปล่าอาจารย์
และผลการแข่งขันออกมาแล้วครับนะกรรมการไม่รอช้ายกธงให้ทางด้าน เรือผู้เจริญครับเป็นฝ่ายคว้าเหรียญทองไปครอง ตามไปด้วย สมุทรปราการครับคว้าเหรียญเงิน และ เรือบ้านจาริกครับภูพิงครับ
บ้านผม
เป็นฝ่ายคว้าเหรียญทองแดง
ใช่
ให้รีบมาที่ขอบสนามวางโอ้โหมาทันใจไวทันตายังไม่ทันได้คุยอะไรเลยบอกว่าภูเจริญส่งนันทวัฒน์วงศ์พีระคำครับมชเชียงใหม่นั้นส่งวิชาญใจเตี้ยกรุงเทพมหานครส่งชานิดลานนาส่งอนุสรณ์ทางด้านภูเจริญส่งณัฐวัฒน์แหวนวงศ์และราชนาวีลูกหกครับ จ่าโทอดิเทพศรีชาติบอกว่าพยัคฆ์บอกว่าถ้าเที่ยวนี้คว้าเหรียญนะปิดลง เลี้ยงแล้วเว้ย
เอาเลยปิดหลงกันบ้านฉางเลี้ยงไว้ราชนาวีจะทำได้หรือเปล่าในนามของอดิเทพนิชาต่อคนต่อคนตะวันบอกว่าเอาเลยไม่ได้ชื่อว่าหลงกันเล็กแรงเลยหลงกันเว้ยหลงกันเว้ย
เอาแล้วเว้ยผ่อนไม่ได้เว้ย600 เมตรมีเท่าไหร่ใส่บอลใส่บอลจะยิบเรียนไว้ต่างคนต่างปีต่างคนต่างปีจะยิบเรียนไว้อันนั้นราชนาวีราชนาวีจะแตะจะแตะจะหมดหมดไปหมดหมดไปหมดหมด
จะใส่จะใส่จะใส่ โอ้โห
โอ้โหตัวบังตัวบังตัวบังตัวเจ้าแฝดบังไว้
โอ้โห โอ้โห
ดูให้ดีครับ ระหว่างแมวกับอดิเทพเนี่ย
ตาแมวยกมือ บอกเติมข้าวไว้หน่อยข้าวหมด
นี่ตาแมวแกโยนพายเลยไม่รู้ว่าเรือตัวเองอะ ที่ทำอยู่ฝั่งนู้นนะฝีมือตัวเองด้วย แม่แต่ตาแฝดบังหัวเรือพอดี
ที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับในช่วงวันสุดท้ายความมัน นะครับต้องอยู่ในขอบหนามเลยทีเดียว เป็นช่วงพริบตาเดียวถึงเส้นชัยเลยคุณโชลิต
ออกมาแล้วในเที่ยวนี้บอกว่ากรรมการเป่าแต่บอกว่าออกมาไม่รอแล้วไม่ได้เรือเชนหรือว่าเรือคุกเข่าผายในลูกของโจนี่แม้ในรอบชิงชนะเลิศอันนำมาแล้วหนอง2ลำราชนาวี2ลำลำปางอีก2ลำต่างโพต่างเตะต่างโพต่างบี้กล้องเนี่ยติดหน้ามาแล้ว
ออกมาแล้วต่างคนต่างที่ต่างคนต่างปีออกมาจากเรือสะพานมาคาปลอดใต้สะพาน16 ตันเขาบอกว่ามีชื่อที่คอสะพาน16 ตันผ่านมาแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ใครนำที่นำออกมาตอนนี้หมายเลข4เรือหมายเลข4นะจ๊ะ
เอาเลยเหลือดูว่าหมายเลข4สมินีพันลำยองบอกว่าหนำอยู่บอกว่าสูงแบบนี้ทำไมไม่บอกก่อนจะได้แต่งหน้าเว้ยเอาเลยสมินีพันลำยองเร่งแรงแซงมาเร่งแรงแซงมา
10 เมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยสุดท้ายชี้ชะตาตอนนี้ราชนาวีกระทงผายอย่างเดียวกระทงผายอย่างเดียว3เลยเบอร์3เลือกขาวเบอร์3แล้วก็เพื่อเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย โอ้หันไปตกใจเลยอาจารย์
ไม่ครับ
โอ้กล้องตัวเบลเลอร์เลย
แม่
ช่วยกันเชียร์นะครับพิธีกรเราสัมภาษณ์อยู่ผมภาคเองนะครับ เอาละครับ เอาละครับลูกที่นำคือลูกที่
ก็ในเที่ยวนี้ครับมาเป็นประเภทเรือ5ฝีพายหญิงเอาแล้วไว้ต่างคนก็ต่างคนต่างคนต่างตีต่างคนต่างขยี้ต่างคนมาไม่เก่งสักไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีใครแล้วไว้ตอนนี้เอาเรียกว่าน้ำโด่งขึ้นมาน้ำโด่งจะนำออกนอกโลกนอกจักรวาลไหมพอจะนำทะลุเขื่อนไหมจะลุเขื่อนจะทะลุเขื่อนนำทะลุเขื่อนที่2ที่3จะเป็นใครกำลังจะแตะจะทัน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 หรือไม่ทันไม่รู้
ไม่รู้เพราะว่าสัมภาษณ์อยู่ ออกอะไรจะเป็นชั่นนะ อะไรรายการอะไรชั่น
The Destination ออกถ้วยพระราชทานชี้วัดกันที่สนาม3คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
ครับ
ครับก็เข้าสู่ช่วงท้ายนะและความสำเร็จนี้ครับขึ้นไม่ได้เลยทีเดียว
ครับ
เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับสมาคมเรือพายกับการขอขอบคุณผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับนายสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์ ออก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 มาแล้ว
เอาเลยออกมาแล้วในเที่ยวนี้บอกว่าเที่ยวฉายใหญ่ต่างคนต่างเตะต่างคนต่างต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเลี้ยวบอกว่าไหนเที่ยวนี้ราชนาวีบอกว่าจะได้เตะขึ้นมาได้หรือไม่ได้เพราะว่าในเรือเรียกว่าทีมชาติไทยเอหรือว่าในนามเรืออเมริกันยุทธการนาวาวงแหวนแสงมาแล้ว
เอาเลยแสงหนีตลอดหมดฝั่งนะเพราะว่าทางด้านเขวรางนครในนามของไอ้มนุษย์ขุดน้ำในน้ำสามัญพระศึกษาเรือปังไรบอกแล้วพี่ไล่ขยี้กดขอชวนตีตะลบไปเลยบอกว่าชวนตีตะลบไปเลยหัวมนุษย์กบไปไหนขอตีหน่อยเรือแดงเรือเขียวไล่พี่ขึ้นมาเรือแดงเรือเขียวได้พี่ขึ้นมาต่างคนต่างหนีต่างคนต่างตีต่างคนต่างเลิกต่างคนต่างพักต่างคนต่างจับเรียกเปิดน้ำตลอดตลอดก้มหน้าก้มตาระเบิดน้ำมาเลยเว้ย
เอาเลยดูที่ว่าจะแฝงไม่ได้เพราะว่าลำปางนะไอ้หมาเล็กไอ้หมาเล็กเริ่มขยับเลยหมาเล็กขยับหมาเล็กขยับขยับ
เอาเลยจะดับฝันมนุษย์กบหรือไม่จะดับฝันราชนาวีไหมเรือแดงเรือเขียว
เรือแดง
เรือเขียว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 
แดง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 หัวเข้าเส้นชัย มันเว้ย
โอ้ยกรรมการไม่รอช้าครับยกธงให้เหรียญทองได้แก่ราชนาวีเหรียญเงินได้แก่สถาบันพละศึกษาลำปาง1และเหรียญทองแดงครับได้แก่สถาบันพละศึกษาลำปาง2ครับ
ขอเรียนเชิญคุณวรวิทย์ระวีนิพาพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลบริหารให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาครับ